สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวหน่อย เอฟ ซี หลาวอิง นี่ก็ออกมา ขับรถส่งของคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาหาขับรถแล้วก็ได้มาจากไอ้ ศาลาธรรมศพครับพี่น้องมาสำโรง ก็ส่งเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ส่งเรียบร้อยแล้วก็ ระหว่างที่มาก็ได้ไปเบิ่งอีหลาเนาะพี่น้องเนาะ ได้ไปลงเบิ่งไอ้โต๊ะนูแหม่มนะพี่น้องเนาะเบิ่งแล้วก็ภูมิใจนะครับพี่น้องเนาะภูมิใจกับไอ้บอสโจภูมิใจกับไอ้อีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะที่แบบว่าได้โด่งได้ดังมีชื่อเสียงได้ออกรายการนั่นรายการนี่หลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละครับพี่น้องความดังความปัง มันมาจากไสครับพี่น้องก็มาจาก เอฟ ซี แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี สนับสนุน เอฟ ซี ติดตามนี่แหละครับพี่น้องเฮ็ดให้โด่งดังเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้แบบว่า มีชื่อเสียงซุมื้อนี่นี่แหละ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้ ผมก็ได้ บัตรแล้วเด้อครับพี่น้องได้บัตรสิไปเบิ่งวันที่สิบห้าแล้วครับพี่น้อง คายอ้อวันที่สิบห้าที่เดอะมอลล์บางกะปิครับพี่น้องสองทุ่มครับพี่น้องได้โล่งหกครับพี่น้องได้โล่งหกอ่าหมายเลข เอ หก มั้งครับพี่น้องหมายเลข เอ หก นี่แหละครับพี่น้องโล่งหกหมายเลข เอ หก อีกครับพี่น้องงวดนี้หกหกบ่ <laughs> ดีใจครับพี่น้องได้ ก็เอาง่ายๆกับเซียนนท์ก็ส่งรหัสส่งไอ้ ตัวสแกนมาให้แล้วครับพี่น้องที่ ที่พิมพ์ที่ไปขอไปแล้วครับพี่น้องนะสุดท้ายก็ได้แล้วครับนะจังใดเฮาก็ได้ไปแท้คนนี้บ่ไปบ่ได้ครับพี่น้องได้บัตรแล้วต้องไปให้ได้ไปเบิ่งค่ายอ้อมือแรกครับพี่น้องมือแรกเดี๋ยวสิมา เว้าแน่น้อยนึงแต่บ่สิบ่เว้าหลายดอกครับพี่น้องเพราะว่ามันสปอยหลายบ่คือต้องรอเบิ่งมาแล้วก็สิเว้าแบบนิดๆหน่อยๆจังซี่นะพี่น้องเนาะเพราะว่าเห็นบอสโจบอกว่าให้สปอยน้อยๆอย่าสปอยหลายเดี๋ยวคนสิเบิ่งเดี๋ยวสิ บ่ถูกใจสิเลยสิบ่อยากเบิ่งนี่ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะอยากเบิ่งอยู่แล้วครับพี่น้องอยากเบิ่งคายอ้ออยากเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งอยากเบิ่งไอ้ ไอ้หนังเรื่องแรกของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะพี่น้องเนาะแล้วก็เป็นเป็นเป็นว่าเป็นพ่อเป็นคนสร้างก็คือบอสโจเป็นคนสร้างเนี่ยครับพี่น้องผมเชื่อว่า เอฟ ซี ทุกคนน่ะ ซอยสนับสนุนอยู่แล้วครับพี่น้องคือไปเห็นไอ้คลิปคลิปไอ้ที่ต้องช่วงช่วงบ่แม่นคลิปหรอกครับพี่น้องช่วงไอ้ บอสโจไลฟ์สดนะครับพี่น้องที่เห็น เอฟ ซี ไป ติดตามถึงหม่องนะครับพี่น้องถึงหม่องอ่ะติดตามไปถึงหม่องที่ว่าไปเบิ่ง บอสโจหรือว่าสิไปเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งนำล่ะครับพี่น้องแต่อีหล่าอุ๋งอิ๋งเหนื่อยเนาะมื้อนั้นเมื่อวานนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งต้องไปเฮ็ดงานเช้า ไอ้หกโมงเช้า อีหล่าตื่นตั้งแต่ตีสี่ครับพี่น้องอีหล่าตื่นตั้งแต่ตีสี่ก็คือว่าล่ะครับพี่น้องเนาะช่วงได้งานกับงานติดต่อกันเนี่ยพี่น้องเนาะเลยมันก็เลยหนักมันบ่แม่นว่างานแบบข้ามข้ามมือมือมันมันติดต่อกันครับพี่น้องพอว่าได้มาแล้วก็ต้องได้ถ่ายทำให้แล้วให้เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะนี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งตอนแรกว่าผมสิบ่เว้านะครับพี่น้องก็คือดาวเมขลานะครับพี่น้องดาวเมดาวเมขลาน่ะ ถ้าเบิ่งล่ะพี่น้องว่าเอเห็นที่โพสต์ลงเนาะมี เอออาอายอีหลาอุ๋งอิงแล้วก็ ยุกิ ก็ถ้าเบิ่งถ้าติดตามครับพี่น้องเนาะว่าไผสิได้ ก็ สิบ่เว้าหลายหรอกครับพี่น้องแล้วแต่ เอฟ ซี สิสนับสนุนคือแล้วแต่พ่อพ่อแม่สิสนับสนุนเนี่ยสิบ่ไปบังคับแบบว่าต้องไม่มา เออ ไอ้คือมามามาให้คะแนนลูกว่าซั่นดอกครับพี่น้องเพราะว่าลูกจังใดก็ดังอยู่แล้วอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาดังอยู่แล้วแต่ผมเชื่อว่า เอฟ ซี ล่ะต้องให้อยู่แล้วครับพี่น้องต้องให้อีหล่าได้อยู่แล้วครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นที่แบบว่ามันยิ่งใหญ่นะครับพี่น้องมันยิ่งใหญ่อีหลีครับพี่น้องเมขลาเนี่ยครับพี่น้องดาวเมขลาเนี่ยมันยิ่งใหญ่ของเอ่อดาราของนักร้องคนหนึ่งเลยล่ะครับพี่น้อง ผมเชื่อว่า เอฟ ซี ทุกคนนี่ต้อง โหวตให้อีหล่า ต้องโหวตให้อีหล่าอยู่แล้วครับพี่น้องก็จังใดก็แล้วแต่ เอฟ ซี นะครับพี่น้องเพราะว่า บางคนก็มีหลายทางครับพี่น้องมันมีเสียงแตกครับพี่น้องเนาะเสียงแตกจังใดครับพี่น้องคนแน่ก็บอกว่าเอาเงิน ไปเบิ่งคายอ้อ ไปหรือไปเหมาคายอ้อให้อีหล่า โด่งดังได้มีได้แบบว่าได้หนังดังมันก็ดีอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องหรือบางคนก็บอกว่าอยากให้อีหล่า ได้สัก เทื่อนึง ดาวเมขลาเนี่ยเนาะพี่น้องเพราะว่าอีหล่าก็บ่เคยมีจังซี่เนี่ย ผมว่าถ้าได้เนี่ยสุดยอดอีหลีครับพี่น้องสุดยอดของ เอฟ ซี สุดยอดของไอ้อีหล่าหน่อยล่ะครับพี่น้องผมเชื่อว่า เอฟ ซี ทุกคนต้องโหวตให้ครับพี่น้องผมเชื่อว่าโหวตให้แท้ ผมเชื่อจังซี่ครับพี่น้องแล้วก็ผมเชื่อว่า อีหล่าต้องได้ครับพี่น้องเพราะหยัง อาอาย กับยุกิ มันก็เสียงชื่อเสียงยังอ่ะมันแมนอยู่เขามีแต่มันก็เงียบเลยครับพี่น้องแต่อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาเนี่ย มันมีคนแบบเล่าข่าวเว้าข่าวเรื่องอีหล่ามาตลอดอยู่แล้วมาเบิ่งตลอดอยู่แล้วเฮาแค่ว่าเปิดคลิปไปเนี่ยมันก็เจอแล้วครับอีหล่าอุ๋งอิ๋งมันก็คือคำว่า สุดยอดของอีหล่าแล้วครับพี่น้องความโด่งความดังของอีหล่านะครับพี่น้องนะแล้วก็ความน่าฮักของอีหล่าถึงเฮ็ดให้ เอฟ ซี เฮ็ดให้พ่อพ่อแม่แม่มาติดตามมาเบิ่งสินะพี่น้องเนาะจังใดก็เฮาก็คอยสนับสนุนไปเรื่อยนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็ คอยไปเบิ่ง แหล่หนังคายอ้อนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็มีมื้อวันที่สิบสามเด้อครับพี่น้องเด้อคายไอ้ไม่มีวันเกิดอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาอยู่มอท่อสิมมท่อหยังอ่ะนะไอ้มหาลัยราชภัฏ ขอนแก่นนะครับพี่น้องก็สิมีการไหว้ครูใหญ่คายอ้อไหว้ครั้งใหญ่ครับพี่น้องแล้วก็วันเกิดอีหล่าอุ๋งอิ๋งนำครับพี่น้องจังใดเฮาก็ ไผบ่ได้เบิ่งก็ถ้าไปเบิ่งไลฟ์สดฟรีครับไลฟ์สดฟรีครับ ดีตรงนี้แหละครับพี่น้องเฮาได้เบิ่งฟรีมื้อวันที่สิบสามเนี่ยผมจังใดผมรู้ฮู้แล้วล่ะว่าผมบ่ได้ไป เพราะว่ามันเรื่องเงินเรื่องทองครับพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็ที่ว่าเป็นหยังผมบ่ได้ถ่ายไลฟ์สดในรถนี่ ผมมีโทรศัพท์เครื่องเดียวครับพี่น้อง ผมมีเครื่องเดียวบ่สามารถที่สิไลฟ์ได้คันผมมีสองเครื่องเนี่ยผมไลฟ์แท้ครับพี่น้องแต่ผมก็บ่เลยบ่ได้บ่ได้ไลฟ์ครับพี่น้องผมก็หาเงินอย่างเดียวหาแลนหาเงินไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะก็อาจสิบ่ได้ไลฟ์แล้วก็สิคุยเรื่องหยังแน่ล่ะครับพอเฮาได้ขับรถจังซี่มันก็ลำบากแน่ครับพี่น้องมัน เรื่องเล่าวของอีหล่าที่เฮาเบิ่งอ่ะมันก็ได้เวลาสั้นๆเฮาก็คิดบ่บ่ค่อยออกครับพี่น้องเลยจักสิเว้าหยังกลายว่าซุมื้อนี่ผมส่วนมากผมก็สิลงลงคลิปสั้นแต่ละมื้อที่ว่าไปไสแน่จังซี่เนาะพี่น้องเนาะอาจสิเป็นแล่นไปเรื่อยเบิ่งไอ้คลิปสั้นไปเรื่อยจังซี่ก็บ่ได้ ให้ลงคลิปยาว เพราะว่า เว้ามันก็ต้องคิดหาวิธีเว้าที่ให้แบบ เอฟ ซี ต้องการเบิ่งต้องการแบบเบิ่งแล้วก็มีความสุขนำสินะพี่น้องเนาะเพราะว่าผมก็สิออกข่าวข่าวคือคนอื่นมันก็หลายแหละครับเล่าข่าวนะเห็นเขาเล่ากันหลายแล้วผมก็เลยส่วนมากอะคือที่ผมเห็นเห็นนะครับพี่น้องผมก็สิเว้าเรื่องความสุขของเฮาที่เห็นอีหล่าแต่ละมื้อแล้วก็ความสุขของอีหล่าที่เห็นอยู่ในแต่ละพื้นที่แต่อีหล่าไปสิตั้งสี่แหละครับพี่น้องก็ได้เห็นประจำอยู่เรื่อยจังซี่จึงได้เฮาก็ บ่ผิดหวังครับพี่น้องเฮาเชื่อว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาเนี่ยเป็นเด็กที่ กตัญญูเป็นเด็กที่สุดยอดที่บ่มีไผเปรียบได้ครับพี่น้องผมเชื่อว่าสิดังไปอีกดนครับพี่น้องเฮาสิได้ติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปดนไปเบิ่งไปเรื่อยครับพี่น้องเนาะจนกว่าแบบ มันก็เบิ่งอยู่แล้วครับพี่น้องมันว่าก็จนกว่าสิเป็นนั่นเป็นนี่มันบ่แม่นครับเอาไว้ว่าเฮาเบิ่งไปตลอดเดี๋ยวติดตามไปตลอดจังใดก็ซอยสนับสนุนอีหล่าไปตลอดนะพี่น้องเนาะแล้วก็อย่าลืมครับพี่น้อง สนับสนุนแน่แท็กซี่หลงทาง ชาแนล สัปเหร่อป๋องๆ สัปเหร่อป๋องๆมาจากไสมาจากอีหล่าอุ๋งอิ๋งที่มาตั้งชื่อให้ก็เลยได้มาลงในนี่ครับพี่น้องลงลงนี่นำจังใดก็ขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งที่มาติดตามที่มาเบิ่งมาแย่งครับขอบคุณครับ